เดี๋ยว
สวัสดีครับ เออเราตอนนี้เป็นรายการของรุ่น สิบสาม กล้องโอเคไหม
เอาเช็ดโอเค
โอเค ตอนนี้ก็เป็นหลังกีฬาสีครับเขากลับบ้านกันหมดก็เหลือกันอยู่แค่เนี้ยสัมภาษณ์ทีละคนเลย นี่ นี่ เอากล้องหน่อยครับ
หน้าสู้กล้องหน่อย
อ่า ไงหลังกีฬาสี เมาวะ
เมาค้างเหี้ย
ไม่เหลือขี้
เมาเหี้ยวันนั้นหลับเลย
นี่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  นี่ นี่
ไม่มามาหลับปุ๋ยเลย
เหนื่อยครับ
ทำคือครับ
เหนื่อยครับ
ยังยังไม่สั่งเหรอครับ
ลา
เสียงหาย
ไม่ได้กินครับ
ตีกลอง
เสียงหายเสียง
โซโล่โล
นี่แนวคนนี้ทำไมไม่เหนื่อย
เสียงหายเสียงหาย
ไม่เมาแค่เดินไม่ตรง
ไปทีละคนเอาหนีไปไหนมานี่ก่อน ไปเรานี่เราจะนำไปฝั่งนู้น
นู่นครับฝั่งนู้นครับทีเด็ดครับ หลับสลึมสไลด์
นิตยา กำลังหลบอาจารย์นิตยาครับนิตยา
หลบอาจารย์อยู่ครับพอโดดเรียนออกมาถ่ายรายการนี่แหละครับ